สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่าด้อมกาวทำงานหนักมากๆเลยทีเดียวสำหรับช่วงนี้ที่ขุยอัน ตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์อยู่ที่พัทยา ต่างก็พากันสงสัย สังเกตที่ห้องที่ขุยอันไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน แสงไฟข้างนอก และไฟวิบวับในห้องตอนที่ขุยอันเต้น และต่างก็ลงความเห็นกันว่าคล้ายบ้านใหม่ของชาลีที่คูบอน และซูดกาวกันต่อ และระหว่างที่ขุยอันได้ไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ทางด้านของแน็กชาลีก็เข้ามาทักทายขุยอันด้วย บอกว่ารู้นะ งานนี้หลังขุยอันได้เห็นข้อความของชาลีถึงกับตกใจ พร้อมกับบอกว่าฮะ อยู่เข้าใจ แล้วก็ทำปากบอกชาลีว่าจูจูอยู่ไม่เข้าใจ และทำท่าบอกชาลีว่าจูจูไม่ต้องพูดอีก งานนี้ทำเอาเหล่าด้อมกาวต่างก็เข้ามาแซวกันว่าสองคนคุยรหัสมอสกันใช่ไหม รู้กันอยู่สองคน และก็ยังมีบางจังหวะที่ขุยอันได้ไลฟ์อยู่นั้น เหมือนมีคนทำของหล่นในห้อง ขุยอันได้หันไปมอง พร้อมกับบอกว่าอะไรอะพร้อมทำหน้าตาดุๆใส่ด้วย งานนี้ก็มีแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แบ่งออกเป็นสองฝั่ง อาทิเช่น อยู่ด้วยกันค่ะ ใครสักคนพูดว่าชาลีอยู่กับสาวที่บ้านใครสักคนนี่แหละ ระมัดระวังหน่อยนะชาลี อย่ามีพิรุธเดี๋ยว FC รู้ว่าอยู่ด้วยกัน และอีกฝั่งก็มองว่า โพสต์อย่างกับว่าสองคนนี้ตัวติดกันตลอดเวลาประกาศเป็นแฟนกันจิ้นมโนเกินเบอร์ ผมกลัวการมโนเกินเบอร์ของพวกนี้จริงๆ ไม่รู้อะไร ชาลีไว้ก่อน กลัวจะเป็นเหมือนช้อนตกตอนนั้น พากันปกป้องผู้หญิงคนนั้น จากการสงสัยของใครหลายๆ คน ผมก็เชียร์คู่นี้นะ แต่ผมเห็นด้วยกับคุณ เพราะว่าเราเชื่อใครไม่ได้ ตัวจริงจะเป็นยังไง เหมือนที่น้องบอกว่าโสด ใครจะเชื่อ เพราะถามใครก็บอกว่าตัวเองโสดทั้งนั้น อยากให้ทุกคนเผื่อใจไว้บ้าง แต่ก็มีคนอยู่ตรงนั้นแน่นอน แต่ไม่น่าจะใช่ชาลี ดูๆแล้วน่าจะเป็นคนสนิท น้องถึงจิกตาใส่เลย ก็เรียกได้ว่าไม่ดราม่ากันนะคะ อย่างที่ชาลีบอกเอาไว้ว่าดูให้มีความสุข ไม่ต้องไปอินมากนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ